ขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่ช่วยกันเลือกเพลงมานะคะบางคนก็บอกแค่ว่าขอเพลงของพี่คนเนี้ยพอแล้วไม่ได้ระบุชื่อเพลงอ่ะเราก็จัดไปเพราะมีคนอยากฟังป๊อปปองกูลนะคะอ้อมเอาตั้งแต่ตอนเป็น Carries Blah Blah มาเลยแล้วกันนะคะนอสตาเปิดต่อจากพี่เบิร์ดค่ะลำไยลองกองนะคะก็ ไล่กันมาเริ่มต้นกับบุพเพสอง ซึ่งก็เพิ่งเข้าไปยังไม่ถึงสัปดาห์ดีนะคะสองร้อยแล้วเนาะ ก็ค่อยๆต่อกันไปเรื่อยๆแล้วต่อกันที่หมายความว่าอะไรนะคะสำหรับมีนแล้วก็ พี่เบิร์ดแล้วก็ป๊อปนะคะแล้วปิดท้ายที่พิกซี่เมื่อสักครู่นี้กับเกินต้านห้าโมงเย็นกับอีกยี่สิบหกนาที แดดสบายๆค่ะคุณผู้ฟังถ้ามองออกไปเราก็จะเห็นท้องฟ้าที่อ่ะ มันอาจจะไม่ได้ฟ้าใสมากแต่สำหรับหน้าฝนได้เท่านี้มันก็อาจจะทำให้การเดินทางตอนเย็นของเรารู้สึกสบายขึ้นหรือบางคนอาจจะรู้สึกว่างั้นเดี๋ยวแวะไปที่สวนแล้วก็เดินเล่นกันสักหน่อยก็ได้โดยเฉพาะนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหามันมีอยู่สามสวนที่ปรับเวลาเปิดเร็วขึ้นแล้วก็ปิดดึกขึ้นก็คือปิดจนถึงสี่ทุ่มถ้าไม่ติดเรื่องฟ้าฝนเราก็ไปเดินยืดเส้นยืดสายแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังไม่ทิ้งของมีค่าไว้ในรถหรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ขับรถ ก็ไม่ไม่ต้องแบกอะไรให้มันหนักมากนะคะคุณฟังคนเรามีสิทธิ์เดินเล่นชุดอะไรก็ได้แต่ควรจะเป็นอะไรที่มันสบายเท้า support เท้าด้วยไม่งั้นจากที่จะเดินแล้วเป็นประโยชน์มันจะเป็นโทษเอา พูดถึงแทนที่มันจะเป็นประโยชน์และเป็นโทษอันนี้ก็บอกไม่ได้เพราะว่าคนที่โลกัญชามากๆเราพูดมากก็ไม่ดีแต่มันมีล่าสุดน้องออฟอะน้องออฟชัยนนท์นะคะเขาก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละเขาทวีตเอาไว้ว่ามีคุณแม่คนหนึ่งโพสต์ว่าคุณครูเนี่ยโทรมาบอกว่าลูกอายุสามขวบกว่าๆนะคะ เดินเซ ตัวสั่นตัวรุมๆหลับๆเรียกแล้วก็ตื่นแต่ไม่พูด พอไปรับลูกกลับมาบ้านปรากฏ ลูกก็ยังนอนเรียกก็ตื่นนะแต่ไม่พูดไม่ตอบปรากฏสุดท้ายต้องพาไปโรงพยาบาล ก็ มีเหมือนแบบมีคุณอาที่เป็นญาติบอกว่าแบบ บราวนี่ใส่กัญชา คือคือคือจริงๆแล้วมันมันอาจจะเป็นอาหารสำหรับผู้ใหญ่ คือต้องใช้คำว่าเป็นอาหารสำหรับผู้ใหญ่ในในเมื่อถ้ามันไม่ผิด อ่ะนำพูดคำนี้นะในเมื่อมันไม่ได้ผิด แล้วมันไม่ได้เป็นสิ่งผิดกฎหมายมันก็ควรเป็นอาหารสำหรับผู้ใหญ่ ไม่ควรทดลองในเด็กที่จะอยากเห็นว่าเอออร่อยหรือถ้ามีเด็กอยู่ในบ้านใดๆที่คุณผสมเหล่านี้คุณต้องยกให้พ้นมือเด็ก จริงๆคือถ้าต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดอ่ะอย่าพึ่งเลย จริงๆเมื่อวานนะคะก็ไปซุปเปอร์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อ้อมเนี่ยก็ไปดู shelf อ้อมก็ดูทีนี้ดูแบบมันจะมี shelf ที่ดูแล้วก็ตื่นตาตื่นใจแต่เรารู้ว่าเราตื่นตาตื่นใจด้วยรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจแต่ไม่ซื้ออยู่แล้วอะนะเพราะว่า เออ ไม่ซื้ออะคือยากอะถ้าซื้อก็ซื้อศูนย์เปอร์เซ็นต์เอาตรงคือมันมีบาง product ชื่อไทยฟอนต์ไทยเลยแต่มาจากเวียดนามอะเออเอาสิแล้วบางอันก็อยู่ใน shelf ที่เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์น่าสนใจจังเลยศูนย์เปอร์เซ็นต์พอหยิบดู อ่าผสมใบกัญชาวะ <laughs> โอ้โหอ๋อไม่มีแอลกอฮอล์แต่มีอย่างอื่นนะเนาะก็เลยวางเอาไว้นิ่งๆให้มันสงบไปนะคะการไปเดินซุปเปอร์สิ่งที่ได้เห็นคือนอกจากของอ่ะบางอย่างขึ้นราคาแล้ว มันก็มีของที่ลดราคาด้วยแต่การซื้อของจริงคุณผู้ฟัง ถ้าเรามีเวลาให้มันอ่ะเราจะมีเวลาในการดูป้ายและพิจารณาเลยว่าปริมาณอันเนี้ยที่เราเห็นว่ามันลดถูกกว่าตัวเลขลดตุ้มต้ามมากเลยนะสามสิบห้าบาทดึงสายตาอย่างดี เพราะอันเนี้ยลดแค่สิบกว่าบาทแต่ถ้าเอาสิบกว่าบาทคูณสองอาจจะต่างกันนิดนึงและสิ่งที่ได้ผิดกันเลยนะก็มีอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งกับอีกอันหนึ่งในสิ่งที่เห็นคือ ต้องยอมรับว่าช่วงเนี้ย นี่ดูหนังเกาหลีมาตั้งนานไม่เคยสนใจจะกิน เอ่อเขาเรียกอะไรนะอ่านบะหมี่อะรามยอนเหรอ
รามยอน
ใช่ไหมรามยอนใช่ไหมไม่ไม่ได้ค่อยอะไรแต่อยู่ๆอยู่ๆช่วงนี้ก็จะ กินท่าถี่ใช่แล้วต้องกินกับกิมจิอีก ก็เลยทำให้ได้มีโอกาสไปดูเชลฟ์ตรงกิมจิซึ่งเมื่อก่อนก็ดูเพราะว่าจะซื้อกิมจิเนี่ยเอาไปผัดกับข้าว แต่เมื่อก่อนผัดจะใส่หมู อันนี้ก็ไม่ต้องใส่ใช่ไหมก็กินเป็นเครื่องเคียงไปใช่ไหม ประเด็นคือเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ของบางอย่างที่เป็นของนำเข้าบ้างนะคะก็หายไปหรือว่าคนไทยสามารถผลิตทดแทนได้ก็ไม่รู้เพราะว่าเห็นอีกหลายยี่ห้อเลยเป็นของไทยทั้งนั้นเลยในขณะที่แบบนำเข้าอันเนี้ยหายไปเลยเหลืออยู่ยี่ห้อเดียวมั้งหรือไปดูตรงเชลฟ์ที่เป็นผักมันก็จะมีผักต่างนู่นนี่นั่น ที่ที่เคยเห็นก็จะหายไป ก็จะเป็นแบบในประเทศซะส่วนใหญ่ก็เลยไม่แน่ใจว่าตอนนี้เรื่องของอาหารการกินเนี่ยมันกระทบไปทั้งโลกอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟังก็ แปลว่าสถานการณ์หลายๆอย่างมันไม่ปกติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เอ่อเศรษฐกิจเรื่องการรบหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่มันเคยเป็นวิกฤตกันก็คือเรื่องของอาหารแหละ และต่างประเทศอย่างยุโรปเนี่ยชัดอเมริกาเขาก็ชัดว่าขึ้นราคาหายากไทยยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งก็อันเนี้ยก็ต้องระวัง ก็ฝึกดูแลตัวเองอะไรได้ก็ฝึกไปตอนนี้ยังมีความสุขที่จะกินก็กินไปแต่ถ้าหันกลับมาดูแลเรื่องการบริโภคการจัดการให้ดีได้มันก็อาจจะทำให้ เมื่อต้องเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราจะอยู่กันได้ แบบว่า แข็งแรงขึ้นอ่ะเนาะเพราะตอนนี้มันก็มีช่วงที่แบบนิดหน่อยก็อ่อนไหวนิดหน่อยก็สั่นไหวทางอารมณ์กันเหลือเกินแต่ถ้าเกิดว่าถึงวันนั้นจริงๆอ่ะ มันจะอ่อนไหวและสั่นไหวกว่านี้ค่ะ